ไม่ต้องชิมครับรสชาตินี้ มีส้มตำข้าวปุ๊กครับมา
นัวค่ะ
นี่แหละครับหลังจากที่เรารอคอยมานาน ร้าน ที่ทำส้มตำหรือก๋วยเตี๋ยว
สองอย่างเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวจะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวแล้วส้มตำครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสูตรนะครับ <coughs> เอาส้มตำก่อนใช่ไหม มาส้มตำครับเอาเผ็ดไหม นิดนึงนะ โอ้ลืมขออนุญาตแม่ค้าตำได้ใช่ไหม โอเคตำได้ครับมาบ้านปางขอนนะครับถ้าคุณเนี่ยขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่พอใจแม่ค้าหรือว่าเห็นหน้าแม่ค้าเนี่ยไม่สบอารมณ์คุณก็ ตำเองได้เลย เอาไก่ย่างเหลือกี่ไม้ ฮะ เหมาเลยไหม เหมานะเหมานะไก่ย่างมาดูไก่ย่างสูตรนี้ครับ เพื่อนมาดูไก่ย่างนะครับว่าไก่ย่างสูตรนี้เนี่ย ล้ำไม่ล้ำก็ต้องมาชิมด้วยตัวเองครับส่วนผมเนี่ยจะตำส้มตำให้ชิมในรสชาติแบบอีสานครับ จากบ้านมาโดน คนหนองสองห้อง อยู่ขอนแก่นครับ คนก็จะถามว่าทำไมตำส้มตำอร่อยจังเลยว่าอย่างนั้น ก็สูตรตำส้มตำของผมนี่ก็แค่นี้ครับ แต่ แนะนำว่าส้มตำแบบอีสานเนี่ย เราจะตำรสชาติ กลางๆครับไม่ใช่รสชาติหวานเด้อ ปั๊บ ให้ทายว่าน้ำปลาร้าปรุงสุกชื่อ แม่บุญล้ำเจ้าเก่าครับนี่ มาถึงนี่เลยเด้อ แวบ
อยู่ดอยนี่
อยู่ดอยครับอยู่ดอย ฮะ
มาอยู่ดอย
ครับอยู่ดอย อย่าลืมแป้งนัวหน่อยนึง คือจริงๆอีสานเนี่ย เขาเน้นเรื่องแป้งนัวนะ ก็
ไม่เน้นส้มตำนะ
ไม่เน้นส้มตำครับเน้นนัว ใส่หมดได้ไหม โอ้ได้เลยนะไม่ว่ากันนะเดี๋ยวรอชิมนะรอชิมนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ว่าส้มตำอีสานเป็นไง
น้ำลายมาแล้วน้ำลาย
นะน้ำลายมาแล้วมาดูใกล้ๆครับนี่ครับ ส้มตำอีสาน ไม่ต้องชิมครับรสชาตินี้ เดี๋ยว ให้ น้องๆเขาได้ชิมอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก ใจเย็นๆ อันนี้ ว่าอีสานแท้ไหม ถ้าอยากมากินครับ13อุ้ยน้ำลายลงไปเลยเพื่อนไม่ลงไม่ลง 13 ถึง 15เจอกันครับร้านนี้แหละ ผม จะทำยำแข่งกับแม่ค้าดูพรุ่งไอ้วันที่13 ถึง 15พี่ขอใช้หน้าร้านได้ไหม พี่มาจอยนะ มีส้มตำข้าวปุ๊กครับมา ข้าวปุ๊กดอย มา ลองชิมส้มตำรสชาติพี่สิอันนี้ อารมณ์เดียวสดๆนะครับนะยังไม่ได้ชิมนะให้น้องชิม มา
ตอนนั้นน่ะ
นัวค่ะ
ฮะ
อร่อย
นัว นัวเอาคำเดียวกันไหม
ฮะเปรี้ยว
เปรี้ยว ส้มตำกับข้าวปุ๊กมีที่นี่ที่เดียวครับ ก็ใครอยากมากินส้มตำข้าวปุ๊กนี่เป็น ข้าวปุ๊กเนี่ยทำมาจากอะไรลูก
ข้าวเหนียวตำค่ะ
ข้าวปุ๊กนะครับ ทำจากข้าวเหนียวตำ รสชาติมันก็จะมีสองรสชาติ กินกับนม กินกับส้มตำเคยมีใครกินไหม
ไม่เคยค่ะ
สรุปแล้ว เป็นสูตรเราเองครับอยากมากินส้มตำกับข้าวปุ๊กลองชิมดูมันเผ็ดไหมชิมเลยชิมเลยเปลี่ยนจาน
เอาไม่จะไม่ได้มานะคะ
เอาลองชิมดูข้าวปุ๊กกับ
ท้องเสียแน่
ฮะ
กินรวมกันท้องเสีย
อร่อยข้าวปุ๊กร้อนๆกับส้มตำ เป็นไง
เดี๋ยวแช่นะ
อร่อยภาษาอาข่าว่า
ยกคือ
โลคือ
ยกคือ
ยอคือครับก็
โยแช่ค่ะ
ยอแท้เหรอเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด อีสานแท้ไหม ฮูฮ่าฮูฮ่าเลยแน่นอนครับใครที่อยากขึ้นมาเที่ยวนะครับ วันที่13 ถึง 15วันอะไรลูก รวมชนเผ่าบ้านปางขอนนี่แหละครับก็จะรวมทั้งหมด4ชนเผ่าที่นี่ครับ แล้วน้องๆเขาเนี่ย ก็จะแต่งชุดที่เป็นชุดประจำเผ่าใช่ไหมลูก แล้วก็จะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวครับที่จะขึ้นมาเที่ยวบ้านปางขอนนะครับวันที่13 ถึง 15ครับเจอกันครับที่นี่แหละครับบ้านปางขอน มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
ที่นี่คือ
บ้านปางขอนค่ะ
บ้านปางขอนค่ะ สำเนียงอย่างนี้แหละครับของแท้เด้อ